ครับพูดช่วงสุดท้ายฮะ
ครับผม
ของ
บันเทิงภูธร
แน่นอนเจอเจอกับเราช่วงนี้มีเพลงเพราะๆจากพันธุรัตน์เรคคอร์ดมาฝากกันแต่ว่าพูดถึงพันธุรัตน์เรคคอร์ดจำได้ไหมฮะว่าเราเคยเกริ่นเอาไว้ว่าเดี๋ยวอนาคตข้างหน้าเนี่ยอาจจะมีศิลปินจากค่ายพันธุรัตน์เรคคอร์ดมาพูดมาคุยกับเรานะครับผมมาเจอมาเจอคุณผู้ชม
ครับ อ่ะ ครับ ใช่
วันนี้ขออนุญาต sample กันก่อน
อ่ะ
sample กันนิดนึงเพราะว่าเรามีคลิปจากศิลปิน ส่งมาให้
อ่า
นะครับผมเอออยากเขาอยากจะมาทักทายคุณผู้ชมกัน
ครับผม
นะครับเขาคนนั้นก็คือ
ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ
เขาคนนั้นก็คือ
คุณ
อ้าว
ชื่ออะไรวะ คุณเพลงขวัญ เพียงขวัญเพียงอะไรวะ
เพลงขวัญ
เออเพลงขวัญ
แต่คลิปก็อยู่ตรงหน้าเนี่ย
อาศัยจำไงครับ
อ๋อ
ผมก็ได้จำชื่อเขาได้ทุกคน
นี่ตอนแรกที่เขาบอกว่าศิลปินจะส่งคลิปมานี่โหลุ้นเลยลุ้นมากเลย
ใช่ครับ
ว่าว่าใครจะส่งมา
คุณคุณคุณนิกเนี่ยนาใช่ไหมครับ
ใช่
<laughs> ผมรู้ว่าคุณเป็นแฟนคลับพี่นิก
ผมส่งผมลุ้นให้พี่ดำรงส่งมา
อ๋อ
ดำรง
ลงพุทธตาล
ดำรงวงทองสิ
<laughs> ว้าย
อันนี้แต่วันนี้น้องเพลงขวัญเป็นศิลปินที่โอ้โหเชื่อไหม
ครับ
ออกซิงเกิลกับพันธุรัตน์เรคคอร์ดมาเก้าซิงเกิลแล้วนะ
อ่า
สุดจะครบเป็นอัลบั้ม
<laughs> ใช่
เก้าซิงเกิลแล้ว
อีกสักสองสามเพลงนี่ครบอัลบั้มนะครับ
วันนี้น้องเพลงขวัญพันธุรัตน์ก็เลยอยากจะมาพูดคุย
ครับ
มาแนะนำตัวฝากฝากตัวฝากหัวใจกับ
อ่า
แฟนเพลงแฟนคลับสมาชิก
แล้วก็แฟนคลับของ เอทีวีครับผม
เอ ทีวี ทุกท่านด้วยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าน้องเขาฝากอะไรมาถึงคุณผู้ชมบ้าง
ครับ
สวัสดีค่ะ เพลงขวัญพันธุรัตน์นะคะ ชื่อเล่นชื่อน้องเพลงค่ะ เจ้าของผลงานเพลงรักและคิดถึงจากพันธุรัตน์เรคคอร์ด ภายใต้การนำของคุณพ่อดรอเนก คุณแม่ดรณัฐิวัน คุณอาสุพิษพันธุรัตน์ค่ะ ตอนนี้นะคะน้องเพลงก็มีผลงานเพลงทั้งหมด เก้า ผลงานเพลงนะคะ เพลงที่ชื่นชอบที่สุดก็เป็นเพลงรักและคิดถึงค่ะ ผู้ประพันธ์อาจารย์ชยะชัยแก้วค่ะ
คิดถึงเสมอแม้นไม่ได้เจอทุกวัน เส้นทางที่ห่างไกลกันนั่นมันไม่ใช่ปัญหา กายอยู่หนใด หัวใจไกลทุกเวลา อาบน้ำกินข้าวกินปลา เหมือนว่า เราอยู่ด้วยกัน ห่วงใยตลอดแม้ไม่ได้กอดทุกคืนตั้งแต่หลับตายันตื่นไม่ใครแทรกในช่องฝัน
เพลงนี้นะคะก็เป็นเพลง ลูกทุ่งใต้นะคะ ออกสำเนียงใต้นะคะ ส่วนตัวหนูเป็นคนชุมพรโดยกำเนิดนะคะ แต่ว่าไปเติบโตที่จังหวัดชลบุรีนะคะ พอมาร้องเพลงสำเนียงใต้ก็ดูเหมือนยากนะคะ แต่โดยที่ ผู้ประพันธ์นะคะมาควบคุมร้องด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็หนูได้ใช้ความเพียรพยายามออกมาในการร้องนะคะ ก็เป็นเพลงที่ ได้รับความต้อนรับตอบรับดีมากๆนะคะ ก็ ดีใจมากๆค่ะ แล้วก็เนื้อหาสาระเพลงนี้นะคะ ก็จะเป็นเพลงที่คิดถึงคิดถึงได้ในหลายแบบนะคะ ไม่ว่าจะคิดถึงพ่อคิดถึงแม่คิดถึงคนรักนะคะ คิดถึงและได้หลายแบบนะคะ เพราะว่าเพลงนี้จะคิดถึงคนไกลนะคะ แม้ว่า ตัวเราอยู่ไกลแต่ใจเราไม่ไกลกันก็พอนะคะ ค่ะสุดท้ายนี้นะคะ หนูก็ ขอกราบขอบพระคุณผู้บริหารบ้านเพลงพันธุรัตน์เรคคอร์ด ผู้ที่ให้โอกาสหนูทุกๆท่านมาด้วยความเคารพอย่างสูงนะคะ ไปถึงผู้ดำเนินรายการทุกๆสถานี ผู้สื่อข่าวสื่อสารมวลชนทุกภาคส่วน แฟนเพลงแฟนรายการทุกท่านทั่วประเทศค่ะ ฝากเพลงขวัญพันธุรัตน์แล้วก็พันธุรัตน์เรคคอร์ดไว้ในดวงใจสักคนนะคะ ขอบคุณด้วยความเคารพค่ะ สวัสดีค่ะ
นะเป็นไง น้องเพลงขวัญ
อ่ะ
น่ารักนะ
น่ารักสิ
นี่ผมเป็น เอฟ ซี น้องให้คนละ
อ้าวไอ้แยะเรานี่หลายใจจริงๆเลย
เอ้าผมเป็นโอโอชิแต่ว่าไม่ได้เป็นคามิ
อ่า อ๋อ
งงดิ
รู้จักแต่กะปิเลยดิ
<laughs> กะปิ
ก็นั่นแหละกะปิ <laughs> แต่เอ้าเราเป็นคนใต้พูดเร็ว
โอ้โห คนที่ไหน อ๋อคนตายนี่
ได้เลย
อ๋อโอเค น้องเพลงขวัญก็นะมีเพลงมาแนะนำสองเพลงแต่ว่าขออนุญาตเปิดให้ดูช่วงสั้นๆที่ได้เห็นไปเมื่อสักครู่นี้นะครับเพราะว่าเวลาเราไม่พอจริงต้องกราบขอประทานอภัยแต่ถ้าอยากฟังเต็มๆวันนี้ไปดู
ครับ อ่า ครับผม
ศิลปินที่ต้องบอกโอ้โหคนนี้ก็แม่ยกล้นหลามมากๆนะครับผมคุณตะวันพันธุรัตน์สัปดาห์ที่แล้วเราเปิดเพลงรักสาวลำวงของท่านดรอเนกไว้จำได้ไหม
ใช่ ใช่อันนั้นรักสาวลำวงนะครับอ่า
ผมชอบมากเลยเออนะฮะแต่คราวนี้
มาในเพลง
คุณ ตะวันพันธุรัตน์จะมาในเพลงหลงสาวลำวง
หลงนะครับไม่ให้รัก
หลงสาวลำวง
<laughs> ด็อกเตอร์เขารักไปแล้วครับอันนี้หลงเลยครับ
ในเนื้อเพลงมีอยู่ท่อนนึงเนี่ยผมชอบมากเหมือนผมเป๊ะเลยคิดเหมือนผมเลย
<laughs> อ่ะร้องว่าไงครับ
แบบผมจำจำทำนองไม่เอาไม่ร้องเขิน
โอ้
เนื้อหาประมาณว่า แบบพอเห็นคนซื้อบัตรไปโค้งสาวลำวงที่ตัวเองเล็งไว้อะ
อ่าครับผม
ก็รู้สึก หงุดหงิดอะไรเงี้ย
อืม ไม่พอใจ
เหมือนที่ผมบอกอะแต่ก่อนไปงานรำวงขี้เมาตีกันประจำอะ
เออเพราะอย่างเงี้ยแหละ
แย่งสาว
เพราะอย่างเงี้ยแหละใช่ไหมครับ
แต่เดี๋ยวนี้เขาไม่แล้วเดี๋ยวนี้โอ้เดี๋ยวนี้เขาเป็นเพื่อความสนุกสนานเดี๋ยวเราทิ้งท้ายเลยก็แล้วกันขออนุญาตเพราะวันนี้เวลาเราค่อนข้างจำกัดนะครับผมหลงสาวรำวงจากตะวันพันธุรัตน์นะฮะเดี๋ยวจบจากเพลงนี้ต้องล่ำต้องลากันแล้ว
อ๋อ ครับผม ครับผม ครับ ค่ะ
วันนี้ถือโอกาสล่ำลากันเลยนะครับอย่าลืมนะฮะว่า
ครับ
อ่าบันเทิงภูธรนะครับทุกวันพฤหัสบดีและวันอาทิตย์นะครับผมทาง
ครับผม ครับ
เอ ที วี Cable ที วี คนที่ยา
ครับผม
เดี๋ยวให้คุณตะวันพันธุรัตน์ส่งคุณผู้ชมเข้านอน
ใช่แล้วเราก็กลับมาพบกันใหม่เบรกหน้า
กับเพลง เบรกหน้าอะไรเราสัปดาห์หน้าสิ
เอ้ย เราจะอัดอย่างเดียวเลยคิดถึงไงคิดถึงคุณผู้ชม
เพิ่มไหมเพิ่มรายการไหม
ฮะ
เพิ่ม
เพิ่มรายการอะไรอ่ะ
เพิ่มเวลาเพิ่มเวลา
เฮ้ยคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมอยากอยากอยากให้เพิ่มนี่เราเพิ่มนะ
ครึ่งชั่วโมงไปเลยรายการเรา
นี่สมมติเนี่ย
ทุกวันนี้ก็ครึ่งชั่วโมงแล้วนะ
มีมีคนดูปุ๊บขึ้นขึ้นขึ้นหนึ่งแล้วห้าสิบห้าสิบแชร์ร้อยไลค์นี่
เอาเป็นเอาเอาเป็นหนึ่งชั่วโมงไปเลยดีกว่าตอนนี้มันครึ่งชั่วโมงรายการเรา
ฮะ นี่ถ้าเกิดถ้าเกิดมีคนดูเราเนี่ย ถ้าห้าสิบแชร์ร้อยไลค์นี่ ไอ้นี่เลย รายการนี่เลยเดี๋ยวชวนนักร้องมานั่งข้างๆเลยครับ
ไปดีกว่าครับอ้าวส่งคุณผู้ชมด้วยตะวันพันธุรัตน์กับหลงสาวลำวงครับแล้วเจอเจอกับเราสองคนได้ใหม่คราวหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ ครับ ครับ
เจอเธอแล้วห้วยงงแม่สาวรำวงช่างงามบาดใจ ติดตามมานานทุกงานฉันต้องไปบ้านเหนือบ้านใต้ตามไปทุกเวทีอยากรำกับเธออยากเจอทั้งทียิ้มหวานคนดีฉันนี้ชื่นใจ ฉันคนพูดตรงตรงรักสาวรำวงนั้นคงหมดใจ ซื้อบัตรรำฟรีฉันนี้ไม่เสียดายขอเพียงขวัญใจอย่าได้เรรวนมีหนุ่มบ้านไหนเข้าไปเชิญชวนอย่าให้กำสวนเนื้อนวลคนเนื้อดี ยิ้มมาฉันก็ดีใจถ้ายิ้มให้ใครฉันใจไม่ดี หลงสาวรำวงตามโค้งทุกเวทีหวังมิตรไมตรีฉันนี้ตามเชียร์รักเธอด้วยใจฉันไม่มีเมียอย่าให้ใจเสียคนเมียไม่มี เจอเธอแล้วห้วยงงแม่สาวรำวงเป็นลูกสาวใคร อยากตามไปขอแม่พ่อของคนดีเลิกรำเสียทีฉันนี้สบายใจกลัวหนุ่มเงินนะเขาพาเธอไป ฉันต้องทุกข์ใจไม่ได้รำวง ยิ้มมาฉันก็ดีใจถ้ายิ้มให้ใครฉันใจไม่ดี หลงสาวรำวงตามโค้งทุกเวทีหวังมิตรไมตรีฉันนี้ตามเชียร์รักเธอด้วยใจฉันไม่มีเมียอย่าให้ใจเสียคนเมียไม่มี เจอเธอแล้วห้วยงงแม่สาวรำวงเป็นลูกสาวใคร อยากตามไปขอแม่พ่อของคนดีเลิกรำเสียทีฉันนี้สบายใจกลัวหนุ่มเงินนาเขาพาเธอไป ฉันต้องทุกข์ใจไม่ได้รำวง